ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นรอกมือสองครับเป็นรอกมาพร้อมกล่องนะครับเป็นของ Daiwa ครับ Teamdaiwa-X-105HSL HVL ครับนะครับตามนี้เลยครับอ่านผิดขอไปครับ ราคา 29,700 เยนครับ นี่นะผมดูราคาตามนี้เลย ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ โห 8,000 ครับประมาณ 8,000 7,000 ขึ้นครับ รอบอยู่ที่ 36.3 ต่อ 1 ครับ สภาพกล่องก็ยังดูใหม่ดูสวยครับ ดูข้างในครับ ข้างในมีคู่มือ ก็นี่ครับคู่มือเป็น ปึกๆเลยนะ อย่าดูแค่ตัวรอกครับก็จะได้ไปตามที่เห็นเลยครับ สภาพรอก ก็โดยรวมก็ยังดูดีครับ ตรงนี้ก็มีริ้วรอยนิดหน่อยนะ ก็หมุนซ้ายครับ มันเนี่ยไอ้ตรงนี้มันดังตรงนี้นั่นเขาเอาอันนี้ติดไว้เดี๋ยวผมลอกออก ก็หมุนลื่นประมาณนี้ครับ หมุนซ้ายด้วยนะผมไม่ค่อยถนัด การหมุนกลับการทำงานปกติครับ free spool นะมันปรับตรงนี้ได้นะ ลื่นดีครับ หมุนลื่นดีครับ หัวเกสายก็ เนี่ยครับ ลื่นไม่สะดุดนะ ผลิต Make in Japan ครับ สภาพริ้วรอยก็ ส่วนระบบเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ